เยอะ
เอาชื่อที่แบบว่าคนคนอะไรเงี้ยค่ะ
เก้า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  อะไร เราจะเปิดคลิปจะเปิดคลิปแล้ววันนี้ ค่ะ
ไม่สงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่สงค่ะมิงลาบา
ไม่ไม่เออต้องมาแบบคุณแม่ฉันอย่างนี้เอาเมงกลาบานะคะวันนี้คือผู้หญิงนี่รวมรวมแล้วมีประมาณกี่คนนะ
มิงกลาบาชีค่ะ มีเสน่ห์
มีเสน่ห์รวมแล้วมีเสน่ห์เอาอะไรคะเนี่ยเล่นมุกอะไรคะก็ตอนนี้วันนี้เป็นวันที่แบบว่าเป็นห้องว่าแก่นกองแต่ว่ามื้อนี้ผมเลยส่งด้วยเนาะแต่ว่าวันที่สิบสี่เนี่ยเป็นเตส่งสังขารแต่ว่ามื้อในเป็นวันเออไปแก่น
ไปแกน เออไปแกนกอง
ไปเออไปแก่นกอง
เฮ้ยพม่าพูดขืนนะตอนนี้เราเป็นพม่าพูดขืนแล้วอะ
เพราะว่าพูดคืน นะคะก็ตอนนี้รวมๆทุกๆคนเนี่ยเรามาแต่งตัวชุดของที่ใจหลวงที่ร้านแล้วก็
ใช่ ค่ะ
กำลังจะไปแห่ขบวนของเราเนี่ยแหละค่ะที่จะไปรดน้ำเออเขาเรียกกองเนาะมันเท่าเสือพี่
ฮะหาจิบ่
แกนเกาะมันต้องกองเนี่ยเนาะ
กองเลย
อ่าก็ประเพณีของชาวพื้นเมืองเชียงตุงของเรานะคะก็
แกนกอง
เออเราจะรักษาไม่ให้หายไปเนาะอ่าแชร์คลิปนี้เยอะนะคะสาธุ <laughs> นะคะก็ตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นชุดอ่าอันนี้น้องแป้งเป็นชุดอะไรคะ
ชุดไตแลนด์
ไตแลมนะคะอ่าปกติก็จะมาในแนวนี้บ้างแนวนี้บ้างนะคะเปลี่ยนสลับกันไปเนาะแล้วก็น้องบัวฟองก็เป็นสาวไตขืนนะคะปกติก็เป็นสาวไตขืนใช่ไหมคะไอแน่มานี่หน่อยดิมา
แรมแรม ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นะคะเอาโบโบแก้วด้วยวันนี้มีทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะแบบหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยแล้วเนาะแล้วก็นางเอกสุดสวยของเรามามามาต้องต้องมาทีหลังนะคะนางเอกต้องมาทีหลังนะคะ น้องเทยคำตีบน่า ตอนนี้มีเสียงอยู่คนเดียวเงียบกันหมดเลย
เออ
<laughs> ให้ให้พักอยู่คนเดียวนะคะ
ไม่เมื่อกี้เราพูดเยอะแล้วไง
อ๋อเหรอเจ็บคอใช่ไหม
เก็บเก็บพอแล้วเก็บไว้พูดที่นู่นนะ
ค่ะ เราแต่งตัวอยู่ตอนนี้ก็อ่า นี่เราเรามาขอขอตรงนี้อ่ามานั่งมานั่งเลยกันตอนนี้ก็ชุดพม่าจะมีสองท่านนะคะก็
นั่งก่อนนั่งก่อน วันนี้ร้องหมู
ฮะ
ร้องหมู เป็น
น้องหมูเป็นยัง
ร้องหมู
เป็นน้องหมู
มาจากมัน
เอาหลวงหมูใช่ไหมภาษาคืนมาเองเลย
ใช่ มันคือภาษาขืนไหม
เออเป็ดเป็ดเป็ดหลงหลงอะไรอ่ะ
อ่า
เวลาเป็ดเนี่ยคือมันจะมีเยอะๆใช่ไหมเออหลงฝูงใช่ใช่เป็ดหลงฝูง
ลุ อ่าค่ะ เออน้องอ่านจะใส่ชุดอะไรออกมานะคะทุกคนดูรอลุ้นนะคะ นางแปงเป็นไตแลมค่ะก็จะมาในแนวเสื้อมา ข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้นะคะผ้าถุงก็จะมาในแนวนี้แล้วแต่ตามสีตามยุคเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นชุดแรมก็น่าสีประมาณนี้เลยครับ
สีสีประมาณนี้ใช่ไหมคะอ๋อสุดแรมอันนี้ของแท้คุณแม่คะทักทายสวัสดีใส่แว่นรอเลยค่ะหรือว่าแอบหลับอยู่แอบนอนอยู่ไม่รู้นะคะใส่แว่นไม่เห็นอะไรเลย
ใส่แว่นรอมัน แดดร้อน
นะคะ อันแดดร้อนนะคะ
แดดร้อนมากเนาะ
ร้อนมากๆเราไม่ได้เอาขันมาเราแย่งเขาก็ได้ไม่เป็นไร
เออ
ชุดไตเลมไม่ไม่
ขันขันเล็กๆนะ
เรามาฝึกแล้วก็ฟ้อนกันไหมแบบเหมือนอันเนี้ยใช่ใช่ใช่
จริงๆอ่ะแทนที่เราจะเดินเฉยๆอ่ะเราฟ้อนไปไหม
เรามาฟ้อนกันเนาะ
เรา
เออนั่นแหละ
ฟ้อน
ฟ้อนไปกันไหม
แม่มาจ้า
เออเหมือนอันอีสานเหมือนอะเนาะ
มามามาฝึกยังไง
มันอีสานว่าดำมันเงี้ยมามา
ใน อัน
อันนี้นี่นี่นี่สันตัก
ไทยมอซอนกาปั่นกอง
มามามาก็เอาส่งหมอน่ะ
มา เลยกาปั่นก็โอ้ยปีพี่ก็เราบอกว่าเงียบกองมองอยู่จ้า
เออกาปั่นกองไทยสอน
กองมองเนี่ยโอ้ถ้าจะเอากองมองนี่ก้นนี่หนู
มองที่ไหน
อำไรอ่ะ
ใจเป็นสิบที่ไหนนี่
อาลูกก้นให้พี่เศร้าเนี่ย
เออ
อยากเล่นอยากเล่น
กาปั่นกองนี่ไผ่มออ่ะ
กาบันก้องเมืองง่ายๆแกเนาะ
เออ
เออ
ใจกาถือ
ไปให้พี่ไหนกันหรอ
อยากไผ่หัวเนี่ยใส่
ท่าเดียวก็ปั่นไปปั่นมา
ลำวงไล่
หน่อท่าเดียวกันเลยก็
กาปั่นกองอ่ะ
เฮ็ดดีกันน่ะ
มง
เฮ็ดดีกันน่ะกะกะมาไม้กันน่ะ
มึงเป็นมือมันมีลูกน้องใหม่แกมันมือน้องว่ะ
มือก็เฮ็ดจ๊อบเออ
เสือละ
ถ้าเราถือขันไผ่กันนะถือขันไผ่
เดี๋ยว โอ้ดื้อคันไหวอ่ะ
ปีหันใต้เมาเออปีหันใต้ตึงอันหมูเจน้ำข้ามา
กาโกกา
เดี๋ยว
เออ
ยกขาอีกไงหรอ
ยกหายก็เมื่อไหนกันน่ะ
เออ
ปีหันใต้
หมูเจโล
หมูเจน้ำข้ามา
ไอ้ใหญ่ๆโดเพลงกัน
เออโหลเพลงกัน
สองสูงมามาเลย
ของคนยาวอ่ะ
อ๋อหลบนะ
นางสาวมาโย
ของคนยาว หมายถึงของคนยาวอ่ะ
โยเนี่ย นางโบ
ใจใจเขาที่ลำ
แก้วมา
อันนี้อ่ะ
ลำอยากไปด้วยกันเนาะคือแค่กัน
ไปด้วยลำไปด้วยไงสวยมาก
ที่นี่ก็ยังกันเลย
เอาโซ
เออ
ที่นี่ก็
โอ
ยิบเสียง
ยังกันเนาะ
ลาเลแอน
นี่ไม่เขาโอ้ละเละนะ
เตียว I love you
กาปั่นกองของใต้เนี่ย
โย โย
เคยได้ในยูทูบอ่ะ
เพราะว่าเชียงตุงเข้าหมอลูกเออ
หมอเอ้ยกาบันตอง
หมอเออ
หมอนะเชียงตุงเข้าหมอให้ก็
เอาสอนหน่อยแน่
ไอ้ใหญ่ๆขาแกเนาะไอ้ใหญ่ๆขาแก
ไม่มงจะ
เออใจเออ
เออ
มงชะมง
ดีก็ยาก กากาที่ที่ก็ยากกันน่ะ
มือก็เฮ็ดจังไหนย่า
เออ
มือมันมันมีทางจ้า
ใครซื้อก่อนไรใครซื้อก่อนไรใครดีก่อนไร
ก็อ๋อนี่ง่ายๆเหมือนกันได้แล้วเนาะอะไรเนาะ
ใครดีก่อนไร
เออ
ดีก่อนไรน่ะ
ค่ะมง เอาน้องสาวไปไหนแล้ว
ไม่เราตรงนี้นี่ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ารอบๆเขามองเฮ้ย
อันนี้ปีมันมงชะมง
ไอ้ใหญ่ขาแกขาให้ดีกว่ายังน่ะเนาะ
เออเออก็
กาตึ้งมากาตึ้งมา
ส่วนมือ มือเขานี่เปลี่ยนก็ได้แค่ดีก็ได้ว่าลงกันน่ะเนาะ
ไปมั่งไต่มั่งไต่
แต่
แต่ถ้ามันซื้อกันรู้ล่ะ
แค่ดีก็ได้ โลเพลงกันไง
เออถ้ามันเพ่งกันรู้ล่ะ
โล คนตั้งหน้า
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
คนตั้งหน้าโลบอกไว้เปลี่ยน
เออ
ขวา
อีกก็เปลี่ยนนั่นน่ะ
เปลี่ยนเออ
เปลี่ยนนี่จื้อกว่าตัวตั้งหน้านั่นน่ะ
เอ้ยหนอเออใครน้ำหน้าก็ต้องมีท่าแล้วเนี่ย
เนอะ ใช่
เธอเลยนั่นน่ะ
ใครใครน้ำหน้าได้มีค่ะโอ้ยเขาสองคนไงไม่เหมือนคนอื่น
กัน ไม่บอกให้พม่าน้ำหน้า
เอาพม่านะ อ่า เต็มไปด้วยนางเอกเชียงตุงรวมตัวเลยจ้าวันนี้
เออ
ก็มามามาทุกมาทุกอันนี้เลยนะคะมาทุกชุดทุกแนวเลย
เมาเมาขึ้นแก
เอาอะไรอยู่นี่
หนึ่งหนึ่ง
ไหนไหม ไปฮะ
หนึ่งสอง
ไอ้น้องไหนกันมาทั้งคนมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดใจเนาะ
เออมีที่หลังไหน อันนี้อันนี้เป็นพี่น้องไต้ร้อย
ฮัลโหลส้มแดงมาแม่มาแล้ว
เฮ้ย น้องไต้แรม สวยสวยสวย ไต้ขืนไต้ขืน
มาตุ๋ยกันแล้วเหรอ
นั่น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 เขาต้องมาสีแต่ว่าสีเธอก็ตุยเราเนี่ยนี่เหมือนกันเลย
ตุ๋ย
นี่เนาะ
เหมือนกัน
วันนี้พี่ใจลงมาสีแปลกคนอื่นนะคะเนี่ย เลิศเลยนะคะเนี่ยเลิศเลยนะคะ
เราต้องเปียกน้ำไปเหรอ
เอา ก็ถ้าถ้าฮดกันก็เปียกกันเหรอ
ใช่ตั้งตั้งนานนะหนา
เป็นโฮรา
เออเป็นใส่ชุดใต้เป็นโคตรน้ำน้ำเหรอ
อ๋อเหรองั้นเราก็ไป
เราก็ต้องไป
เลยเลยเลย อันนี้อันนี้เป็นชุดหยังไตลืออันแน่ไตลือ
ใต้คืนนะหมัวใส่
อ๋อเหรอ
แล้วก็สาดเล่นน้ำมันเยอะมากเลย
พี่น้องไต้วันนี้ใส่ชุดแหมแรมแรมแรมเพราะอันนี้มีสองชุดนะแต่ว่าอีกชุดหนึ่งเล็กไปนิดนึง
เล็ก
เออก็เลย ขนาดนี้ตัวเล็กแล้วนะจะเล็กไปมากนะคะ ดูสาวๆของเรา
นั่งรอเลย
เดี๋ยวมาเราไปถ่ายนิดนึงวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปรวมตัวกันที่วัดพระเจ้าหลวงนะคะแห่กันแห่ขบวนแบบเดินไปไปเก็บภาพไปอะไรที่วัดพระเจ้าหลวงแล้วก็อาจจะมาที่เจียงจันทร์เพราะว่าที่นั่นอ่ะแก่นกองเนาะก็ตอนเช้าๆเนี่ยเออมีงานทำพิธีแต่ว่าเชิญน้องแป้งไปด้วยแต่น้องแป้งก็ต้องกลับขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ไปนะคะ <laughs> ก็เลย นะคะไว้ ตอนนี้ก็จะไปไปที่เดียวกันเนี่ยแหละค่ะค่ะมาเราไปดูสาวๆกันก่อนทำอะไรไม่รู้ นั่งยองๆอะไรกันเนี่ยเหนื่อยกันไหมแต่งตัวสวยเลย นั่งยองๆอะไรกันเนี่ยนั่งยองๆแล้วหันหน้าไปฝั่งนี้ นั่งยองๆ เราที่ร่มกัน นั่งยองๆโอ้อันนี้อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ คุณแม่คะ
โอ้ยอย่างใส่เนี่ย เราเป็นใส่ข้าวไก่ในแกเนาะ นี่ก็เหมือนกันนะ
ก็เลยใส่ข้าวไก่ อ๋อเป็นอันเนียบเอา โอเค ไปแล้ว
ถ้าถ่ายอีกคนนึงนะ
เป็นหมุนๆเลยอ่ะ
ไหนจะนะกดแต่งเพลงนั่นนะคำสั่งคำใจนั่นนะ
ตลอดเวลาเห็นกล้องต้องยกมือให้
ทำอะไรคะคุณแม่ อันนี้จะทำท่าอะไรคะ
คดีเจคดีอะไรนะ
อ่าแล้วเธอเธอเธอทำอะไรคะเนี่ย มัดแอล
นี่กำลังจะเอาซ่อน
เอาซ่อนเหรอ
ไม่ห่างดีป่ะ
เต็มสวยมาก นะคะ แต่ร้อนมาก โอ้ย ไป ทุกคนมาตั้งหลักที่วัดนะราชทานลงหกควงนะคะทำไมเธอคนเดียวเอาดอกไม้จ้า
เอ่อมีเฉพาะคนโสดครับผมที่จะได้ดอก
เอาไหนวันนั้นไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้ววันนี้มาสดแล้ว เอาเหรอเอาคนละดอกคนละอันคนละอันคนละอันไป
วันนั้นที่ถ่ายคลิป
โอ้ยอะไรกันจ้า ปีซ่านหาย ปีซ่านหาย อ๋อเออเขาน่าจะมาทางล่ำหนึ่งเนาะเน่เน่สุดสังกันได้สีเหมือนกันเอา เอาถ่ายน้องไปหน่อยถ่ายน้องไปหน่อย ได้ไหม มาตั้งหลักเราเราเรียงตัวเรามาเราเข้าแถว เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว อ๋อไปน้อย ตอนนี้เราก็จะเลี้ยงแถวมามาใครจะอยู่ตรงนี้
ภาษากงนะภาษากง
อันนี้เอาไว้กันกันเนาะ มันทางซ่าหน่อยไหม
กับป้ามาก
เอาตั้นคืนว่ามันตั้นเลิกตรงไว้ เอาละตั้มตั้มไปกันเลยเนี่ย
นี่ตามนี่อันนี้เลย เอาจ้า
มา
นี่นู่นน่ะ อย่าซินจี้ไรน่ะ
เอาพูดโตหน้า
ก็สูงสูง
พูดโตหน้ากันนะพูดโตหน้ากันนะ
ไปอ่ะคนน้อยๆอยู่กลางเลยค่ะก็น้อยๆเออเขาขอให้ปุ่งเขาเข้าป่องอ่ะเหมือน
เอาสีเลย
เออเออนู่นนี่แหละ เออใครที่เป็นตากล้องก็ต้วยบันทอง
โอเค
เออเป็นตากล้องย่าได้ตั้งสูงมันปีเขาพ้องนะกะ
โอเคโอเค
แอคหรือเปล่านะพี่บัว แล้วก็เขาไป
จอย
ก็ไม่อยู่กับเขาเลยนะคะแต่ก็กันนะ นี่หลงเขากันค่ะ
คำเชิญยืนครับ
ไปอันน้องอ่อนอยู่ไปไปไปน้องน้องเหมือนอยู่ตรงกลางเลย
มาอยู่ในกลางต้วยกันนะ
แล้วว่า
เอาใส่คอยอีกแล้ว
โอ้ฟังเลยโอ้ฟังสูงได้ไหม
ถอดกระเป๋า
ถอดกระเป๋าเนอะถอดกระเป๋า
พูดโตนะพูดโตนะไปไป
เราก็ เราก็อ่าก็พูดหาชุดก็ได้ไม่ไหว
เอาที่นั่งในห้องให้นี่อันนี้ของเธอใช่ไหม
เธอว่าอยากจะโสดด้วยเหรอเนี่ย
ขออันนึงสิ ขออันนึงสิ
นี่นี่คนละอันคนละอัน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาก็ได้นะมั้งคนละอันมันสวยละกา
โอ้ฟังเขาเลย
โอ้
โอ้โหยังสวยค่ะเข้าแถวค่ะน้อง
เด้งเออนะ
แล้วว่าเป็นกันเอาได้ว่า
โอเค
ตากะ ตายอ่ะดีใจอ่ะ นั่นเนี่ย
มาซาผงมาซาผงอ่ะเอาของของอ่ะของของ
มันดูใส่แก้มของ ของของของ
ของ ของนั่นหน่อยของนั่นหน่อย เอาของหลายแนวย่อ artist อย่างเดียวไม่ได้นะต้อง makeup ด้วยนะ makeup artist
เขานี่
ใส่กันแน่นะ
เติมแต่งนะครับผม
จ้า
แต่ละคนนี่นะครับ
หนึ่งสองสาม
นอน มาตอนนี้หลังจากที่เราเก็บภาพที่วัดพระเจ้า เอ้ย วัดสถานหลวงหัวขวงแล้วนะคะ คือจะมีลำโพงดังแน่ๆเลยเนาะอาจจะถ่ายเป็นบางช็อตอะมันถ่ายไม่ได้แน่เลยอ่ะ ถ้าเด็กเอาหนึ่งก้อนน้ำแข็ง
กำยากำยา
ดีใจดีใจวันนี้ อะไรกันจ้า ขบวนบาลาจ้า โอ้เพลงดังมากเขาถึงวัดพระเจ้าหลวงแล้ว มาเข้าวัดพระเจ้าหลวงกัน
เอาแล้วอันกล้องอันนะที่ว่าที่ลงอะเอาความไม่ถ่ายนะ
แต่เนาะ
เนาะ
เขาขึ้นเอาถ่ายเนาะ
ใช่อะ
เอาสับสนหมดแล้ว
อุ้ย ลืมกัน มีตัวซ้ำยำนำแล้วเนี่ย
เลย ขึ้นถ่ายเขาด้วย เริ่มหนาวแล้วว่าทำไงเริ่มกันมาเถอะ
โอ้ย
ดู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  อันนี้อันนี้สุดโหดมาก คุณแม่ คุณแม่จะไปโวยวายใส่คนอื่นนะ
ลอยลอยลอย ลอยหน้าพี่น้อง ลอยลอยค่ะลอยลอยค่ะ ลอยลอยลอย
ผู้หญิงผู้หญิงเข้าเข้าแถวเข้าแถวเฮ้ยเธอผู้หญิงเข้าแล้วเข้าแถว